แล้วให้อาร์ตนอนตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
นอนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นอนนอนนี้นะ
น้องจะพันนานีนะ อันน้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปกัน
เอานอนนอนกับเขานอนลงนอนลง
น้องมี คืออัดหนาวคืออัดหนาว วันนี้นะ ไม่หลับด้วยไม่หลับด้วย หลับด้วยนะตอนนี้นะน้อง
เออพี่นอนโอเคผมบ้านด้วยกัน
บอ
ไปดูไปไปไป ไปกันไปดู ไปไม่ ไม่ทำดีนะน้อง
ฝันดีนะเพชรฝันดีนะพลอย
นั่ง
เพชรฝันดีนะพลอย
โอ้ยเจ๊ เจ๊
อะไรคะ
ไป
นะ
เดินเร็ว
เอาตื่นแล้วเหรอ
ตื่นไปโรงเรียนค่ะ
ไม่ตื่นเร็วเลย ใครจะไปเรียนยกมือขึ้น
จ๋า อะไรนะคะ
เอาลงเอาลงนอนฝั่งนี้ดิ เอานอนนอนนอนลงนอนลง เร็วๆพรุ่งนี้จะได้ไปเรียนรีบนอนรีบนอน เอาของให้เขา อย่ากัดสิ กัดทำไมเนี่ย
โอ้ยอยากกินตำบักฮุงเด้
ใครไปที่
ซื้อตำบักฮุงให้ลุงวิทย์หน่อยค่ะ
ไม่ได้กินตำหุ่งไปตำหุ่ง บ๊ายบาย จ้า
เป็นตัวหัว หัวกุน เออจะไปโรงเรียนสายแล้ว
โอ้ยกี่โมง
กี่โมงแล้วเห็นไหม คน
เออ
เลย
ตกใจหมดเลย
ยี่ ยี่ ไปแล้ว ไปนอนหลับด้วย ให้นอนจ้าของไปกับพี่ เอา อาช่วยกับพี่ เอ้ยอาทิตย์เราไปไหน เอ้ยเรายืนเรายืนไปไหนเออ
ไปโรงเรียนไหมนี่
หนูตด
ทำไง
ใครตด
หนู ตดครับ
โอ้ยหนูตดครับโอ้ย
หนูตด
หมอมาป้าเนี่ยมายืนเบ่งตัวใส่กันนะเนี่ย
มาจับปอดีกว่า